แก้วชุดนี้สวยไหม เฮ้ยแกชอบชุดนี้ไหมอ่ะ ชุดนี้ได้ฉันว่านะ
เฮ้ยแก
อะไร
อะไร
เสียงดังเสียงดังได้ไหม
มาก่อนมีเรื่องจะโม้
เออนั่นแหละ
ไม่สนใจกันเลยเหรอ
อะไรมีอะไร มีอะไรของแกอ่ะ
ตั้งโทรศัพท์ดี ฟังฟัง
อ๋อ
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
อ๋อ มีอะไร
กระตือรือร้นหน่อยได้ไหม
อ๋อ
เอาว่า
ว่ามาสิ
ฉันมีเรื่องจะมาเล่ามันก่อนฉันไปเที่ยวกับที่บ้านมา
เรื่องอะไรอ่ะ
ฉันไปพิธีศาสตร์
เรื่องยาวไหมอ่ะ ถ้าเรื่องยาวเราขอทำการบ้านก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ยาวนิดเดียว
โอเคโอเคโอเคว่ามาว่ามา
คือมันก่อน
เรื่องใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ต้องรู้เพราะว่ามันอยู่เกี่ยวกับการเรียนของเราด้วย
โอเค อะไรเหรอเอาว่ามา
ก็คือวันก่อนเราไปพิธีศาสตร์กันใช่ไหมแล้วก็เขาบอกว่าพิธีศาสตร์คือพิธีที่
พิธีสารท เป็นพิธีกรรมสำคัญที่ลูกหลานได้ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บิดามารดาหรือบรรพบุรุษ ผู้ซึ่งล่วงลับไปแล้ว โดยรูปแบบการประกอบพิธีในปัจจุบันนั้นจะจัดขึ้นในเดือนสิบตั้งแต่วันแรม1ค่ำ ถึงแรม15ค่ำ ในพิธีจะนำข้าวบิณฑ์หรือก้อนข้าวสุกอุทิศให้แก่บรรพบุรุษ แต่ชาวอินเดียมักเชิญพราหมณ์มาทำพิธีและร่วมกินอาหารที่ทางลูกหลานได้จัดไว้ ซึ่งการทำบุญในพิธีนี้ลูกหลานเชื่อว่าหากพราหมณ์กินอะไร บรรพบุรุษก็จะได้กินสิ่งนั้นด้วย และเมื่อทำพิธีเสร็จแล้ว ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่ใช้ในการประกอบพิธีจะทิ้งในแม่น้ำหรือโคนต้นโพธิ์ด้วย
แล้วข้าวบินเนี่ยเขาอุทิศให้ใครบ้างอะ
ข้าวบิน
ข้าวบิณฑ์หรือก้อนข้าวสุกจะอุทิศให้แก่ผู้ล่วงลับ8ที่ ได้แก่ บิดา ปู่ ปู่ทวด ตา ตาทวด บิดาของตา และพระวิศวเทพอีก2ที่
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้
เข้าใจแล
้
ว
ว มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้ววันนั้นกับศาสนาพราหมณ์มีความเกี่ยวข้องอย่าง
วรรณะกับศาสนาพราหมณ์มีความเกี่ยวข้องกัน
ในความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูได้แบ่งคนเป็นสี่วรรณะ มีหน้าที่แตกต่างกันออกไป ตามความสำคัญแต่ละบุคคล เพื่อแบ่งหน้าที่ทางสังคม เรียงจากสูงถึงต่ำ คือ พราหมณ์มีหน้าที่สั่งสอนผู้คนให้มีความรู้ทางด้านขนบธรรมเนียมประเพณี สีประจำตัวคือสีขาว วรรณะต่อไปคือวรรณะกษัตริย์ มีหน้าที่ปกครองบ้านเมือง สีประจำตัวคือสีแดง วรรณะต่อไปคือวรรณะแพศย์ มีหน้าที่ค้าขาย สีประจำตัวคือสีเหลือง วรรณะต่อไปคือวรรณะศูทร วรรณะนี้เป็นชนชั้นแรงงาน สีประจำตัวคือสีดำ ส่วนบุคคลที่อยู่ในชนชั้นต่ำ ซึ่งเกิดจากบิดาและมารดาต่างวรรณะกัน เรียกว่าจัณฑาล
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อนั้นเราออกไปหาครูก่อนนะเดี๋ยวนัดครูไว้แล้ว
ได้ได้
แกมีอะไรจะเสริมอีกบ้าง
เรามีอะไรจะเสริมศาสนาพราหมณ์
ศาสนาพราหมณ์ต้นกำเนิดมาจากอินเดีย และมีคัมภีร์พระเวทเป็นคัมภีร์ประจำศาสนา เป้าหมายสูงสุดของศาสนาพราหมณ์คือ โมกษะ
เออนี่แล้วพวกแกรู้หรือไม่อ่ะว่าตรีมูรติในศาสนาพราหมณ์อ่ะมันคืออะไร
คืออะไรอ่ะช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้
ตรีมูรติของศาสนาพราหมณ์คือ เทพเจ้าที่สำคัญในยุคมหากาพย์ ได้แก่ พระพรหม พระวิษณุ หรือพระนารายณ์ และพระศิวะ หรือพระอิศวร เทพเจ้าทั้งสามองค์นั่นเอง
อย่างนี้เราก็ได้ความรู้จากแกเยอะพอสมควรแล้วสิ
ใช่
อืมงั้นเราเอาความรู้ตรงนี้เก็บไว้ทำรายงานของครูส่งงานครูกันดีไหม
ได้ได้ไปเก็บของ
งั้นเราก็กลับบ้านเถอะ ไปของกัน
รีบเร็ว หิวแล้ว
ไปเหมือนกัน บ้านกัน
แล้วกูก็